โชต่อคำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะเพื่อน
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมช่องเอ รเอ็นจีสปินเลยฮิเลยฮิลาลาลานะครับผมเอ้าวันนี้มาอยู่ในช่วงเวลา bonus time เวลาที่เพิ่มมาแตกการแตกแล้วก็เข้า free spin นะเพื่อนๆใครสนใจไปตามกันได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยแล้วครับ ลุยกันเลยวันนี้เอาทุนมา366 บาท ซื้อฟรีไปเลยเพื่อนๆเปิดไป150มาดูว่ามา366ซื้อฟรี150จะ work ไม่ work เพื่อนๆไป <laughs> ค้างไปเลย คุณแม่เขาค้างไปเลยค่ะ ให้พี่เดินสะดวกเธอไอ้สอง โอ้โห โหดร้ายจริงๆ โอ้โห เจเลอร์สวยงาม โอ้โห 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 เดือดเดือดครับเดือดเดือด90 90จัดไปเต็มเต็มครับพ่อครับเพื่อนครับพี่ครับน้องครับพองละเพื่อนแล้วมาลุยกันเลยโอ้โห ไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่ใช่แล้ว อะไรอ่ะ <laughs> เป็นไรอ่ะ105 บาท ไม่ได้นะนี่ ใส่อีกใส่อีกใส่อีก ลองย้ำไหมเพื่อนๆลองย้ำไหม ลองย้ำไหมเออดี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 ดอกไม้ไม่น่าพลาดปาบปาบโอ้ย อ้า <laughs> สวยครับสวย103 บาท ไป ดีจัดไปเพิ่มไปเริ่มลุย โอ้ โอ้ม่วงโอ้ม่วงสวยงาม มันต้องเงี้ย มันต้องเงี้ย มันจะได้เรื่องไง แล้วมาหรือยังอะ <laughs> ไม่ใช่ไม่มาแล้วก็ อาย ใจดีๆดี โอ้โหมาแล้วเพื่อนๆมาแล้วมาแล้วมาละมา190ละ มา190แล้วแต่ยังไม่จุใจยังไม่อิ่มยังไม่อิ่มขอเพิ่มอีกขอเพิ่มอีก มาเลย โอ้โห ติดแซบหน่อยดิน้อง ติดแซบหน่อยน้อง น้อง <laughs> จ่ายกูด้วยสัตว์ สวยงามเจเลอร์ โอ้ ไปไหนของเขาวะนะ249 บาท มันได้เหรอ มันได้เหรอ ลุย คิวว่าไงโอ้โหไม่มาเลยอะ เคสวยงามครับเพื่อน เรามาดีครับพ่อ เรามารออะไรครับท่านพ่อ จ่ายที่ขั้นแม่ 82 บาท มันก็จุกๆอยู่นะเพื่อนๆ3 นาทีก็500อยู่นะ นี่ลองกดค้างลองกดค้าง โอ้โห มาไหมนั่น มาไหมนี่ ผักมาไหมนั่นโอ้ปุบปุบปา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 โอ้สวย แดงสวย เคียไอเค เฮ้ยสวย ยังไง เคด้วยมาไหมนั่นเคด้วยมาไหมนั่นรออยู่นะเพื่อนสวยงามไหม 64.50 สตุง ไปป้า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  โอ้โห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 ไปกันใหญ่พี่น้องครับผมพี่น้องครับเพื่อนยังไม่จ่ายเลยครับท่าน ยังไงล่ะ ท่านพ่อ ไม่ไหวแล้วครับท่าน ถ้าจ่ายอย่างนี้พี่ขอเพ่นเลยนะเพื่อนๆ โอ้โหโอ้โหโอ้โห250ไป ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อยไป ไปซื้อรัวๆซื้อรัวๆปั่นนิดหน่อยแล้วซื้อรัวๆอยู่ที่จะจ่ายไหมจ่าย โอ้โหเคด้วยแน่นอน1,000,000%โอ้โหได้ผักแน่นอน1,000,000%โอ้โหแต่ยากจังกระดานว่าแล้วไง กระดานยากๆงี้ต้องหยุดชัวร์เพื่อนๆ โอ้โห ดีกว่านี้ได้เปล่า โอ้โหเคด้วยวะมันไม่ได้เจได้เจได้เจสวยได้เจได้10สวยได้เอไหม ได้เคก่อน ได้อะไรไหม <laughs> ได้200มันซื้อเท่าไหร่วันเนี้ย250ป่ะ ก็ยังไม่ได้กำไรดี250ใช่ยังไม่ได้กำไรจ้า ยังไม่ได้กำไรจ้า เอาแล้วรออะไรอยู่จ้า ได้กำไร7 บาทอะ กำไร300 ถือว่าน้อยอยู่อะกำไรอะ500ดีกลับไป500ก่อน กลับไป500ก่อน จะได้มีแรงจะได้มีแรงปั่นตรอปั่นตรอปาบ311 บาทน่าจะได้กำไรนะเป็น3นะ250เออจริง จริงด้วย350จริงด้วย จ่ายก็จิมด จ่ายน้อยมาก คุณแม่ จ่ายนะโคตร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 เพราะโคตรแม่ สักทิ้ง สักทิ้ง ชีวิตอาจเปลี่ยนชีวิตอาจเปลี่ยนเพราะเบ็ด5สวยไป จัดเต็มพี่ เดี๋ยวนี้ชอบซื้อ <laughs> เดี๋ยวนี้ชอบซื้อเป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ยังไงเพราะว่าชอบปัดเวลาปัดแล้วมันหมดแล้วมันเจ็บอะเพื่อนๆ ว่าทำไมมีทุน ตอนทุนเยอะทำไมไม่ซื้อ แต่ว่าตอนมีพอซื้อก็ไม่จ่าย จะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วตอนนี้ก็ไม่จ่ายอีกแล้ว โอ้เวรซ้ำ เวรซ้ำ ยังไงโอ้ โอ้ย อีก โอ้ยหมาสี่แมวมึง46 บาท ฮะ อะไรอ่ะ อะไรของอยู่อ่ะ ฮะ เป็นป่วยเหรอ โอ้โห โอ้โห โอ้โหแล้วจะหมดแล้วด้วย แล้วไม่จ่ายเลยด้วย โอ้โหโอ้โห โอ้โห พี่เอ้ย โอ้โหเจเลอร์มาแล้วยังไงเอเลอร์มีสวย เอเลอร์มีเอเลอร์มีอะไรนะโอ้โห โอ้โหไปแล้วพ่ออีกแล้วครับท่าน ไปอีกแล้วครับท่าน อือหือโอเค กูกลับ กูกลับกูกลับกูกลับด่วน ต้องการตัวด่วนเลย10มา10มาสวยยังไงต่อ โอ้โหใช้ได้26 บาทเคด้วยอีกตัวเคด้วยอีกตัวก่อนเคด้วยอีกตัวก่อนโอ้โหเคด้วยอีกตัวนะ work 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 and travel ป๊าบ 37.75 สตุงเจเลอร์สวยงาม เคด้วยโอ้โหได้ว่ะเพื่อนได้อยู่อันเนี้ย ซื้ออยู่เออมาอยู่ อ่ะโอเค ลองขยับไป2ไหมจะมาไหมไป2จะมาไหม เป็น1อยู่ดีเข้าเลยเพื่อนๆสวยเข้าต่อเนื่องด้วย แต่ไม่ยาวละอันเนี้ย เอาแล้วเอาแล้วไปอีกแล้ว เออได้เจอยู่ยังไงต่อ เอต่อแล้วยังไงต่อ โอ้ โอ้ ทุนน้อยเท่ากับ ทุนน้อยเท่ากับ เงี้ยเนี่ย ดูดิ ไม่เอาอะไรเลยไม่จ่าย โอเคสวย ม่วงมาไหม มาเหมาะมาแม่มาม่วง สวยนะช็อตเนี้ย10ได้ปะ โอ้ย กระดานก็เนาะกระดานโอเค อันนี้สวยอันนี้สวยได้ อันนี้ชอบอันนี้ชอบ ยังไงต่อ โอเคขึ้นละเพื่อนๆ100ละ โอเคขึ้นมาละขึ้นมาหน่อยหนึ่งละ โอเค มาขยับไป bet 5ขยับไปเรื่อยช้าๆเพื่อนๆช้าๆโอ้ยสวย15 บาทขอให้สวยขอให้ต่อไม่ต่อ3ตัวอีกแล้วไม่เข้าฟรีอีกแล้วครับท่าน ครับท่านพ่อครับท่านแม่ สวยงามผักตรงกลางมาเดี๋ยวนี้ อย่างนี้คุยกันรู้เรื่อง18 บาทสวยงามวายมาเชื่อมโอเค22 บาทสวยงามเคด้วยผักสวยงามมากๆแล้วยังไงต่อตามด้วยดอกไม้เจเลอร์ได้ไหมจะเป็นคนกันเองจะไม่เกรงใจกัน300 บาทกลับมาที่เดิมแล้วจ้า เอามาวะเอามาวะป๊าบ246 บาทเอาเจเอาเจเอาเจพี่ก็ comeback อะ ขยับเรื่อยๆขยับเรื่อยๆ โอ้โห โอ้โห สวยงามไหม มันจะได้ไหมอุ้ยได้เจได้เจแน่นอน ได้เจได้เอละ1ได้เคด้วยสวยงามครับพ่อรออะไรครับเพื่อนผักสวยคิวว่ายังไงโอ้โหทองไปดิ โอ้โห มาแล้วว่ะเพื่อนๆมาวะติดลมว่ะ เข้าที่นะ โอ้โหสวย โอ้โหสวยเลยอะเพื่อนๆ คอมโบดีมากโอเคชอบ โอเคชอบขึ้นพันไปเลยพ่อสวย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  สวย สวยยังไงต่อโคตรสวยเพื่อนๆแล้วไงต่อโอ้โหสวยกว่า ยังไม่หยุด คอมโบดีมากขอซื้อฟรีได้ปะ ฟรี bet 20เนี่ย ซื้อได้ไหม มาเพื่อนวัดใจ มันต้องวัดอะเดี๋ยวนี้สาวถ้ำมันต้องวัดอะเพื่อนๆถ้าไม่วัดมันมีโอกาสเกิดน้อยอะ สวย โอ้โห สวย ยังไง โอ้โห แอบเงียบแอบเหงา แอบเงียบ <laughs> ยังไงโอ้โห อีกแล้วเหรอ จะไม่จ่ายอีกแล้วเหรอสวย ได้เคด้วยละ โอ้โหอยากได้กรอบทองจังเลย อยากได้กรอบทองกรอบนี้จังเลย ไม่ได้ โหดร้ายจริงๆ โหดร้ายจริงๆ โอ้โห โอ้โห900โอ้โห 1,900โอ้โหกรอบทองไปเดโอ้โห ทอร์นาโด สวยงามครับท่าน ไม่รอแล้วครับพี่2,800แล้วครับเลิก <laughs> 2,348 บาทจกจกเอ้ย เอ้ย เอ้ย มาทำอย่างนี้มันใจมันฟรูนะเว้ย โอ้โห4,200เพื่อนๆ โคตรอย่างโคตรจะเจ๋งแจ๋วโคตรจะเจ๋งแจ๋วแต่ว่าไม่จ่าย เจ๋งแจ๋วแต่ว่าไม่จ่ายอ่ะเพื่อนๆ4,300โอ้โอเคโอเคมาก 4,300ก็โอเคแล้ว ไม่โกรธเลยไม่โกรธเลยเพื่อนๆโอ้โหได้ผัก ได้ผักช็อตนี้พันโอ้โห โอ้โห โอ้โหมีกินดิบมีกินดิบมีจูตอนจบ 2,352.00 สตางค์โอเคเท่ากับเลิกเบิ่มเอาไป 6,596 บาททั้งหมดเงินรวมได้ที่ 6,707 บาทโจสองการ15 สตุง พอ <laughs> พอโอ้ยังได้อยู่ยังรอดอยู่วันนี้ก็ยังแบบ ยังรอดยังได้อยู่ยังขุนขึ้นมากลับมาได้อยู่เพื่อนๆนั่นแหละใครสนใจกลุ่มโบนัสนะกลุ่ม combo เพิ่มโอกาสเข้า free spin ตามกันมาได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกกันเลยนะครับเดี๋ยวรับเข้ากลุ่มเองเพื่อนๆนะขอเข้ามากันได้ใครสนใจก็ ขอกันได้นะเพื่อนๆนะส่วน ใครชอบคลิปแตงกวาฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยสำหรับวันนี้แตงกวาคนนี้ bye bye นะ my friend
Я пришел дать эту песню.